โอ้นี่คือช่วงที่ฉันชอบที่สุดเลยดูสิคริสมันตลกมากๆใช่แล้วเธอพูดถูก โอ้ยจู่ๆในนี้ก็ร้อนขึ้นมาก ต้องเพิ่มแอร์แล้ว อ๋อรีโมทอยู่นี่เอง ค่อยยังชั่วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย โอ้ยหนาวจังคริสขอรีโมทหน่อย ต้องเร่งความร้อนด่วน เราไม่ได้อยู่ในอาร์กติกนะค่อยยังชั่ว โอ้ยร้อนนะ ฉันร้อนนะเอารีโมทมา ไม่ให้ฉันหนาวฉันร้อนนี่ ฉันร้อน โอ้ไม่นะรีโมทของเรามันแตกแล้ว มาเริ่ม challenge กันเถอะ
Could you please?
ฉันเป็นคนแรกนะ ว้าวมันคือเบอร์เกอร์คริสแล้วเธอได้อะไรล่ะ
Okay.
มาดูกัน ฉันก็ได้เบอร์เกอร์ แต่มันถูกแช่แข็งอะฝันร้ายชัดๆมาดูว่าอะไรอยู่ข้างใน มีแตงกวาเย็นๆด้วยเอามาหลอกให้ซูซี่เสียสมาธิได้ซูซี่ดูนี่สิ เอาแตงกวาไว้บนตาแบบนี้ มันจะลดถุงใต้ตาได้นะ เอามาลองสิ เจ๋งจัง โอ้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ตอนนี้ฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้แล้วในขณะที่เธอไม่ได้มอง สับเบอร์เกอร์กัน ดีขึ้นเยอะเลย ฉันนี่ฉลาดจริงๆมาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย ฉันหิวมากๆเบอร์เกอร์คือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะ อะไรอะคริสเธอกินเบอร์เกอร์แสนอร่อยของฉันงั้นเหรอ แล้วเอาอันแช่แข็งมาให้ฉันนิสัยไม่ดีมากๆโอ้โทษที
Sorry.
ฉันไม่อยากกินเบอร์เกอร์แช่แข็งมันไม่อร่อย มาเปิดฝาพร้อมกันนะ ไปกันเลย ฉันได้อาหารแช่แข็งอีกแล้ว ส่วนฉันได้อาหารอุ่นๆฮ่า ตลกจัง
Okay.
ใช่แล้วน่าขำมากแต่ก็มากินกันเถอะ โอ้ยนี่มันแข็งมากๆเลย กัดไม่เข้าด้วยซ้ำ แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะ ไม่ได้ผล
Let's go!
เธอลองก่อนแล้วกันได้ โอ้ยมันร้อนจังเลย ว้าวต้องอร่อยมากแน่กลิ่นหอม อร่อยมากๆ แต่ มันเผ็ดเกินไปแล้ว
What?
เผ็ดจังเลย ฮะ ถามจริง โอ้ใช่แล้วเธอได้ไก่รสเผ็ดนะ น่าจะดูที่ถังก่อนนะทำยังไงดีเราต้องช่วยเธอ ปากฉันกำลังไหม้ฮะหยุดไฟไม่ได้แล้ว ฉันมีไก่ทอดแช่แข็งซูซี่อาจจะช่วยได้นะ เฮ้ย ช่วยได้จริงๆนะขอบคุณนะคริส ฉันจะได้กินแล้วล่ะมันอุ่นขึ้นเพราะไฟของเธอขอบคุณนะ
Thanks.
ยินดีเสมออยากกินไก่ไหมล่ะไม่ล่ะฉันไม่ชอบเผ็ด
Could you please?
ครั้งนี้ตาฉันแล้ว ว้าวโค้ก โอ้ยร้อนนะโอ้ยมันร้อนมากๆเลย งั้นลองก่อนสิ ก็ได้ มีไอ้น้ำออกมาด้วย ต้องทำให้เย็นสักหน่อย ฮะ ลิ้นฉันโดนลวกแล้วอะจะไม่กินอีกแล้วคริสตาเธอ ก็ได้มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้มันคือโค้กเย็นๆต้องอร่อยแน่ๆ
Holy moly!
แต่ว่ามันไม่ไหลออกมาเลยทำไมเราเข้าโอ้มันไม่ได้ผล แต่ตอนนี้ฉันมีไอติมรสโค้กแล้ว อร่อยจัง ฉันก็อยากลองเหมือนกัน แบ่งหน่อยนะคริส ฉันมีไอเดียแล้ว เอาโค้กแช่แข็งของฉันใส่ในแก้วร้อนของเธอสิ ตอนนี้โค้กของเราก็เย็นชื่นใจ มาดื่มด้วยกันนะซูซี่ นี่แหละที่เราต้องการ ถูกใจมาก สุดยอด มาตัดสินใจกันนะ เป่ายิงฉุบกัน ใครเป็นคนแรก โอ้ ฉันชนะ เอาล่ะ มันคืออะไร มันคือเค้ก มันดูน่ารักสดใส แต่ว่ามันร้อนหรือเปล่านะ และของเธอล่ะซูซี่ ของฉันเหรอ โอ้โห ฉันได้เค้กที่สวยงามมากๆ อยากลองแล้วล่ะ มันต้องอร่อยแน่ ฉันชอบเค้ก และฉันชอบวันเกิดมาก โอ้ยมันแข็งจังเลย ฟันฉันหักแล้ว ฟันสวยๆของฉัน ฝันร้ายชัดๆเลย ไม่นะ ไม่ต้องห่วงนะ วางไว้ใต้หมอนสิ เดี๋ยวนางฟ้าฟันน้ำจะช่วย ฉันจะลองเค้กของฉันแล้ว เอาช้อนมา จริงๆเค้กของฉันดูไม่น่ากินเท่าไหร่ ไม่อยากจะเชื่อมันอร่อยมากๆ เยี่ยมไปเลย เค้กร้อนๆแต่ก็อร่อยนะ อยากกินอีก มันฟินมาก ฉันโชคดีจัง มีความสุขสุดๆ ยินดีด้วยนะ อยากรู้จังว่าอะไรรอเราอยู่นะ เอาล่ะ มันคือเยลลี่ซูชิ เจ๋งจัง แต่ว่ามันแข็ง ตอนนี้ฉันไม่อยากเสียฟันอีกแล้ว คริส ดูซิว่าเธอได้อะไร โอเค โอ้ ฉันได้ซูชิร้อนๆ มาลองกันเถอะ มันละลายไปนิดหน่อย แต่ใช้ตะเกียบกินคงลำบาก ใช้ปากเลยดีกว่า ต้องเป่าจะได้ไม่โดนลวก อร่อยจังเลย หวานมากฉันชอบ ถูกใจจริงๆ อร่อยเกินบรรยาย เธอหิวมากเลยเนาะ และฉันไม่แพ้แล้ว ใช้ตะเกียบจุดไฟที่ไม้กระดานดีกว่า ว้าว มันได้ผล ฉันจุดไฟได้ ทีนี้มาอุ่นซูชิน้ำแข็งกัน ว้าว ซูชิกำลังละลายแล้ว เยี่ยมไปเลย มาร์ชเมลโล่ปิ้ง มันต้องอร่อยแน่นอน มาลองกัน โอ้ไฟไหม้ ฮะ ฮะ ต้องดับไฟ แล้ว เป็นไงเป็นไง ฉันทำได้ เกือบไปแล้ว โอ้คริส ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรนะ เปิดฝาพร้อมกันนะ เอาล่ะ ว้าวโรดัสสกิทเทิลส์เจ๋งเลย ฉันมีความสุขมาก มาลองกันเถอะ ฉันชอบกินมันที่โรงเรียน แกะห่อและเทลูกกวาดออกมา ขนมเป็นอะไรไปอะมันติดกันอ๋อมันถูกแช่แข็ง เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงแข็งมากๆ แต่สามารถเลียได้นะ วิธีนี้ก็สนุกดี อร่อยจังเลยซูซี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย มาเปิดกัน เดี๋ยวก่อนนะมันแปลกจัง แน่นอนว่ามันร้อน เพราะทุกอย่างข้างในเป็นของเหลวหมดแล้ว มันไม่เหมือนลูกกวาด แต่เหมือนรสชาติของสกิทเทิลส์อร่อยจังเลย ฉันชอบนะเหมือนน้ำเชื่อม สามารถดื่มได้จากซอง ดูน่ากิน มานับกันเถอะ และคนนั้นก็คือฉันเองชนะ เปิดคนแรก สุดยอดไปเลย มันคือไอศครีม มันแช่แข็งมา สุดยอดมีความสุขจัง และของฉันล่ะอ๋อไม่นะ มันละลายเป็นน้ำไปหมดแล้ว มันคือไอศครีมร้อนๆ แย่ที่สุด เป็นของเหลว ฮะ ต้องอย่างนี้สิซูซี่โชคไม่ดีอีกแล้ว ฮะ เธอขี้แพ้ งั้นก็ฉันจะลองก่อนนะ มาชิมกัน เอาล่ะ อร่อยจังเลย คริส แบ่งให้ฉันบ้างสินะ แค่นิดเดียวก็ได้ แน่นอนว่าไม่ ฉันจะกินทุกอย่างคนเดียว ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ทำให้มันแข็งครั้งได้ไงนะ ฮะ ไอเดีย นี่มันเจ๋งไปเลยฉันจะเคี้ยวหมากฝรั่งรสมิ้นท์แล้วพ่นลมหายใจสุดเย็นออกมา ทำให้ไอศครีมแข็งตัวอีกครั้งหนึ่ง ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งเยอะๆ โอ้ ฮ่าฉันคิดว่าสำเร็จแล้ว ต้องตรวจสอบ อร่อยจังเลย ซูซี่มันเจ๋งมาก ไอศครีมของเธอก็ดูน่าอร่อยเหมือนกัน อร่อยจัง